全部都会说吗？อ๋อคือเข้ามาโรงเรียนนี้แล้วเนี่ยจำเป็นที่จะต้องพูดภาษาจีนเท่านั้นนะครับใครอยู่ภูเก็ตแบบไกลๆไหมครับภูเก็ตนี่มีไหมครับ อ๋อนั่นไงมีถึงภูเก็ตนะครับที่มาถึงที่นี่คือเชื่อแล้วว่าที่เนี่ยมันแบบนักเรียนเยอะจริงๆเนาะวันก่อนนะครับผมเคยพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเปิดมุมมองโรงเรียนจีนที่ โรงเรียนกวางฟู่วิทยาคมนะครับที่ชาฝั่ง ที่เชียงรายใช่ไหมครับแต่วันนี้ เรามาที่ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ชื่อโรงเรียนมีชื่อว่าอะไรนะครับ
教联高级中学
เจ้าเหรียญ เกาจีจงเฉ
教联高级中学
นี่เลยใช่ไหมครับอ๋อตรงนี้
ตรงนี้ไม่ใช่
ตรงนี้ไม่เห็นเนาะแต่เนี่ยจะเป็นตึกสำหรับสอนมัธยมนะครับวันนี้ก็คือเราอยู่กับ เหล่าซือนะครับ เรียกว่าชื่อเหล่าซืออะไรนะครับ
郑碧聪老师
เจิ้นปี้ชงเหล่าซือซึ่งได้ยินมาว่าเป็นครูที่เขาเรียกว่าเรียนพิเศษแบบเฉพาะเลยที่แบบเพาะพันธุ์ครูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่เพาะพันธุ์ครูจีน
พอเราจบมาเนี่ยเราจะต้อง
กลับไปสอนที่บ้านเกิดตัวเองอย่างนี้
กลับไปสอนที่บ้านเกิดตัวเอง
อยากเรียนรู้ครับ
อ๋อเขาเรียกว่า
ว่า
ปลุกปั้นบุคลากรเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็กระจายไปที่ที่ขาดแคลนครูเนาะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นแบบโรงเรียนจีนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่แล้วเนาะ
ใช่ครับภาคเหนือ
ภาคเหนือนี่คือนี่จะเรียกว่าใหญ่ที่สุดแล้วนะครับนักเรียนก็จะเยอะที่สุด
ปีที่แล้วมี1,500ครับปีนี้เพิ่มมา200กว่า
เริ่มที่จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆคือนักเรียนจากต่างที่ก็สามารถที่จะมาเรียนได้
ใช่
แล้วเรื่องที่พักอะไรล่ะครับ
หลังโรงเรียนมีหออยู่ครับ
มีที่พักให้เลย
ใช่ครับ
เรื่องกินล่ะครับ
เรื่องกินจะมีแม่ครัวทำให้สามมื้อ
อ๋อก็คือว่าถ้าเราจ่ายค่าเทอมเนี่ยมันรวมไปแล้ว
ไม่รวมครับ
ไม่รวมเนาะ
ค่าเทอมส่วนค่าเทอมจะยังมีค่าหออย่างนี้ครับ
อ๋อค่าเทอมค่าหอค่ากิน
ค่ากินใช่ครับ
ตอนนี้เป็นเวลาช่วงที่นักเรียนใกล้จะ
ใช่ครับเลิกเรียนจากโรงเรียนไทยแล้วครับ
อ๋อเนี่ยสังเกตเสียงเพลง
ก็จะเข้ามาโรงเรียนจีน ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะได้เห็น บรรยากาศเข้าเรียนของนักเรียนนะครับเนาะจุดบริเวณนี้นะครับก็คือแบบเป็นบรรยากาศที่ นักเรียนเนี่ยเริ่มที่จะทยอยมากันละเนาะ ถ้าเริ่มเรียนจริงๆกี่โมงครับเราเจอ
5 โมงครึ่งครับ
5:30อ๋อแล้วก็เลิกเรียน
2 ทุ่มครับ
2 ทุ่มนะครับแต่ระหว่างเรียนเนี่ยมีพักเบรกไหมครับ
พักเบรก15 นาทีครับ
พักเบรก15 นาทีโซนนี้เป็นโซนประถมเนาะประถมครับอ๋อ นี่ก็คือ โรงเรียนที่คุณครูสอนนะครับป.5 เนาะ
ครับ
อ๋อมีนักเรียนกี่คนครับนี้
56 คนครับ
56 คนที่เราต้องดูแลรับผิดชอบมีโอกาสดีมากเลยที่เราได้มาเจอกับน้องๆนะครับแต่ละคนเนี่ยพี่ขอถามหน่อย เรา อยู่ที่นี่หรือเปล่าอยู่บ้านอรุโณทัยหรือเปล่า มีใครที่ไม่ได้อยู่ที่นี่บ้าง
หนูมาอยู่ที่นี่จะเป็นแค่มาพักเพื่อเรียน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรียนจบแล้วก็จะกลับไปที่เชียงใหม่เหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อเราอยู่เชียงใหม่ตัวเมืองเชียงใหม่
ใช่ค่ะอยู่ตรงแม่แตง大家好，我叫彭少菊，我是教联高级中学的学生，今年17岁，在5年级。
โอ้โหฟังแทบไม่ทันเลย <laughs> นี่ต้องหาคนแปลป.5 เนี่ยเด็กๆทุกคนเนี่ยพูดจีนกันได้ทุกคน全部都会说吗？
对的。
哦，会说会写，会写吗？
对，
哦，五年级会写毛笔了吗？毛笔也会写了，哇，什么都教
对，什么都教。
啊，还会写作文啊，什么？
写的作文也
作文，对，
作文是吗？
对
作文、日记这样也写，
对
ผมเป็นคนสอน作文เนี่ย
哇，作文โอ้โห太厉害了这里的学生อ๋อนี่นะครับก็คือว่าเห็นได้ชัดว่าเด็กที่เนี่ยเขาปลูกปั้นมาแบบภาษาจีนจะแข็งแรงมากๆนะครับถ้าใครที่สนใจส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่เนี่ยรับรองได้ว่าภาษาจีนของเด็กๆเนี่ยจะอย่างนี้เลยครับเพราะว่าเข้ามาโรงเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดภาษาไทยได้เนาะ
ทำไม่ได้
就是啊，如果来到进了学校不能说泰语，这是真的吗？
对的。
哦，如果谁说呢？谁说的话呢？从来有说泰语吗？进了学校。
进了学校没有说过，就是跟同学沟通也说一点点。
อ๋อ一点点อ๋อ这一点点也不可以是吗？
是的。
โอ้โหถือว่ากฎเนี่ยเข้มข้นเขาต้องการที่จะทำให้เด็กเนี่ยได้รับแบบจริงๆนะครับกลับไปอ่ะถึงจะพูดภาษาไทยได้เนาะ
不交作业的话也打，该打的也打，不该打的也不打。
โอ้โหเก่งมากครับตรงนี้จะเป็นจุดบริเวณของนักเรียนประถมเนาะ
อนุบาลครับ
อ๋ออนุบาลเองเหรอ
เรียนอนุบาล
อ๋อนี่ก็คือบรรยากาศแบบนักเรียนกำลังจะเข้าเรียนนะครับทุกคนหลายคนบอกว่าอยากเห็นบรรยากาศนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเข้าเรียนนะครับนี่อาจารย์ให้สอนคือเชื่อแล้วว่าที่เนี่ยมันแบบนักเรียนเยอะจริงๆเนาะนี่ยังแค่แบบเพิ่งทยอยมาใช่ไหมครับ
ย่อยมา
โอ้จริงเยอะจริงนี่เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ระดับชั้นมัธยมแล้วนะครับโอเคตึกเนี้ยจะเป็นโซนของมัธยมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับม.1ถึงม.6
ม.1 ถึงม.6 นะครับ
อีกห้องหนึ่งคือห้องพิเศษห้องเพาะพันธุ์ครูจีน
เพาะพันธุ์ครูจีนนะครับ
ใช่ครับ
จังหวัดไหนครับ
เป็นคนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
อ๋อแม่ฮ่องสอนนะครับมาเรียนถึงนี่เลยอ๋อแล้วส่วนมากเนี่ยนักเรียนที่นี่คือจากต่างจังหวัดไหมครับอย่างน้องอ่ะ
หนูคือคน
อ๋อคนที่นี่ใครอยู่ภูเก็ตแบบไกลๆไหมครับภูเก็ตนี่มีไหมครับ อ๋อนั่นไงมีถึงภูเก็ตนะครับที่มาถึงที่นี่อ๋อ นี่เป็นโอกาสดีมากๆที่ครั้งแรกนะครับที่ได้มาเห็นแบบบรรยากาศนักเรียนกำลังเรียนเลยนี่ก็เป็นสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆเราจะไม่รบกวนนักเรียนละโอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับ谢谢老师谢谢น้องอยู่ม.5 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราเริ่มที่จะพูดจีนได้เก่งหรือยัง อ๋อ
เริ่มได้แล้วค่ะ
จริงๆเราเป็นคนจีนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋องี้ก็ไม่ห่วงเพราะว่าเป็นจีนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อ๋อ แล้วถ้ามาที่นี่เรื่องที่พงที่พักเนี่ยเขามีให้ไหมครับ
มีค่ะ
มีไม่ต้องกังวล
ค่ะ
เราอยู่หอใน
ใช่ค่ะ
อ๋อมีที่พักมีที่กิน เรียกได้ว่า มีครบนะครับตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
ค่ะ
อยู่ห้องเพาะพันธุ์ครูจีน
อ๋อพี่เขาอยู่ห้องเพาะพันธุ์ครูจีนครับ
ใช่
โอ้โหนี่คือแบบ ปลูกปั้นครูโดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช่
อ๋อมาเรียนต่อมอะไรเอ่ย
ม.1
ม.1อ๋อก็คืออยู่ตึกนี้นี่ใช่ไหมอยู่ม.1นี่เดินทางมาไกลเลยนะเพิ่งมาปีแรกใช่ไหมครับ นี่ยังไม่คุ้นเคยนะครับกับโรงเรียนสถานที่ใหม่ อ๋อนี่ จะบอกว่าน้องเขาเนี่ย มาจากหมู่บ้านผมนี่แหละแล้วก็เคยเห็นกันนะครับอ๋อก็มาเรียนที่นี่โอเค ขอให้ เรียนให้สนุกนะเรียนเก่งๆไปขอบคุณมาก โอเคครับ เราอยู่ชั้นอะไรแล้วครับตอนนี้
ม.6
ม.6 แล้ว เห็นว่าถ้ามาเข้ามาโรงเรียนจีนแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะพูดไทยได้แล้วใช่ไหม ถ้าสมมติเราพูดโดนอะไรครับ
ค่ะ ก็โดนตักเตือนนิดหน่อย
นะคือเข้ามาโรงเรียนนี้แล้วเนี่ย จำเป็นที่จะต้องพูดภาษาจีนเท่านั้นนะครับแล้วก็ภาษาจีนแบบท้องถิ่นก็ไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ต้องเป็นภาษาจีนกลางเท่านั้น
ใช่
โอเคตรงนี้คือห้องประชุม
ใช่ครับห้องประชุมใหญ่
ห้องประชุมใหญ่
ที่จริงวันนี้วันจันทร์เราต้องประชุมแต่ผอติดธุระนิดนึง
อ๋อสังเกตจากใส่เสื้อเหลือง
เสื้อเหลือง ใช่เวลาใส่เสื้อเหลืองมันต้องประชุม
ประชุม
ใช่ครับวันนี้
อ๋อแล้วเราประชุมกันตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อย
ได้
อ๋อนี่ไง อ๋อเราจะประชุมกัน ผู้บริหารอยู่ตรงนี้เนาะ
ข้างบน
โอเค
ครูเป็นนั่ง
อืม
นี่จะเป็นเ点名册เรียกว่า点名册ครับ
เตียนหมิงชื่อ
点名册
ก็คือการ
เช็คชื่อ
เช็คชื่อนั่นเองเนาะ
ใช่ครับเช็คชื่อนักเรียน
อ๋อถ้าสมมติว่า จะเข้าเรียนแล้วคุณครูเนี่ยจะมาเอา
ใช่ครับเอาไปที่ห้องแล้วเช็คชื่อ
เช็คชื่อเนาะ
ถ้าจบแล้วก็เอามาแขวน
เลิกเรียนก็เอามาแขวนที่เดิมอ๋อ โอเคเขียนหมิงชื่อนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่พักเบรกครับของโหนี่ทุกคนดู ช่วงที่นักเรียนเนี่ย ไปซื้อขนมกินแน่นอน要去买东西哦，现在是下课的时间吗？哦，请问一下，就是在这里吗？大埔地吗？哦，全部都是在大埔地。在几年级了？啊？初一是初一ก็คือ จงยีมหนึ่ง นี่ก็คือแบบ นักเรียนที่มหนึ่งนะครับ เรา สัมภาษณ์ภาษาจีนนะครับกำลังจะไปซื้อขนมกินเลย โอเค ขอบคุณมากเลยครับบ๊ายบาย โอเค
同学们，上课时间到了，请迅速回到教室，准备上课。
วันนี้ดีใจมากๆเลยที่แบบว่าได้ คุณครูนะครับ พาเราแบบเยี่ยมชมแบบบรรยากาศในโรงเรียนเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสแบบดีด้วยที่ได้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นไปด้วยกันนะครับ เกิดแบบ เราสนใจที่จะอยากเรียนภาษาเนี่ยก็สามารถที่จะมาตรงนี้นะครับ ถือว่าใหญ่สุดในภาคเหนือแล้วเนาะ
ใช่
เขาเรียกว่ามีสมาชิกตั้ง
ใหญ่สุด เขาเรียกว่าสมาคมดีกว่า
อ๋อ
สมา
สมาคมเนี่ยมีถึง
43แห่ง
43 แห่งนะครับ ที่อยู่แบบสมาคมภายใต้โรงเรียนนี้นะครับ
ไม่ใช่ภายใต้ด้วยนะ โรงเรียนเราเป็นพี่ใหญ่แค่นั้นเองเป็น
อ๋อ
ตัวนำนะครับพี่ใหญ่
โรงเรียนที่นี่เป็นพี่ใหญ่นะครับอ๋อมี
ผู้นำ
43 แห่งนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่เราได้ เดินชมไปวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้นขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ครับ
โอเค
后面的括号，等一下我们一起来回答。
先把这两个乘法呢算出来，然后。
空的，等一下空的，等一下。
อ๋อนี่เป็นน้ำดื่ม JL เพิ่งรู้นะว่ามาจากคำว่าเจี้ยวเหรียญนะครับ โรงเรียนไทยอยู่ม.5 แล้วก็โรงเรียนจีนอยู่ป.5 อ๋อ นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ คือ คนเมืองสาวเหนือนะครับ ที่แบบตอนนี้คุยจีนแบบปลอเลย เริ่มที่จะคุยเหนือไม่ได้แล้วด้วย แล้วเนี่ยเขาไปเบรกกันแล้วเราไปเบรกยังครับเนี่ย
ไม่ค่ะอยู่ในห้อง
โอ้โหนี่ตั้งใจมากเลย โอเค ได้เลย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณนะครับ โอเคครับ